สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตลาดครับ channel ของกิตติครับ ก็มารีวิวตลาด องค์พระปฐมเจดีย์ตอนนี้ให้ดูถนนนะถนนเส้นทาง นี่ฮะตรงสี่แยกครับตรงนี้แยกครับตรงแยก ประตูวัดอยู่นี่ นะฮะ ประตูองค์พระปฐมเจดีย์ครับ โอ้โหประตูใหญ่เลย เนี่ยฮะทางเข้าฮะทางเข้า ประตูซุ้มวัดนะฮะซุ้มประตู องค์พระปฐมเจดีย์สวยสดเลยครับ
ขอให้ครอบครัวประสบ
วันนี้มีโอกาสได้มาเดินตลาดนัดแล้วครับก็รีวิวมาฝากครับ
ขอให้ร่ำรวย
วันนี้ก็วันที่
ถ้ามีลูกหลานกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่
20ครับ
คนเฉลียวฉลาด
20 พฤษภาคมครับ
โตขึ้นขอให้จบ
โอ้ร้านค้านะฮะดูร้านค้าคนเยอะมาก
มีบุญ นะ
ร้านค้าคนเยอะมาก
ไม่เป็นไรนะ10 บาท20 บาทก็ได้
เดี๋ยวเราเดินเข้าประตูฮะเขากั้นไว้ฮะเขากั้นไว้
แล้วเขียนชื่อที่หน้าซองว่าด้านอุปถัมภ์นะ
นี่ให้ดูพระองค์ความสวยงามขององค์พระปฐมเจดีย์ก่อน
แต่ถ้า 1,000 บาทหรือ500 บาท
นี่
แล้วก็มีซอง
สวยมากครับสวยมากๆลานจอดรถก็ใหญ่โตกว้างขวาง
วัดพระปฐมเจดีย์ ของวัดพระปฐมเจดีย์นะ
กว้างขวาง
มาแล้วโอกาสดีแล้ว
เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมชมตลาดนัด
หลวงพ่อจะได้ประทานพรให้ทุกท่าน้
โอ
นะ
แม่ค้าไม่หนาแน่นนะ
ครับนะ
ไม่แบบว่าไม่เบียดกันแต่ว่าคนเยอะพื้นที่กว้างขวาง
เหมือนกัน
มีเจลให้ด้วย
ได้ครับขอโมทนาบุญ
วัดก่อนวัดก่อน
ท่านมาแล้ว
วัดก่อนวัดก่อน
แล้วนะ
33
หน่อย นะ
ทำไมมันต่ำขนาดนั้นนะ
มีค่ามากที่สุดนะ
34
ท่านสามารถให้เด็กเรียน
อ๋อนึกไป35แล้ว สงสัยทำไมมันต่ำจัง
แล้วก็ซื้อหนังสือ
34แล้ว
ให้
มือนี้ด้วย
นะท่านผู้มีบุญ
โอเค มาอีกแล้วครับมาเดินตลาด
หาเด็กที่บ้าน นะ
องค์พระปฐมเจดีย์
นะเวลานี้ไม่มีเงินนะเอาไว้ปีหน้า
ร้านนี้ดังมากนะร้านเนี้ย
ท่านผู้มีบุญมันเสียโอกาส
หอยทอด
นะอยู่ป
หอยทอดนาย
2ปีหน้าขึ้นป 2
นายผอม
กลายเป็นว่าต้อง
ใช่ไหม
ป 1ใหม่
น่าอ๋อส่วนนางลม นี่เดี๋ยวเรากินเดี๋ยวเรากิน
ท่านได้มาแล้ว
ให้ดูตลาดก่อน
มีหลวงพ่อได้ดลจิตดลใจ
โอ้เราเดินตลาดก่อน
มีบุญมีบารมีผู้ที่มีฐานะ
ปิดปากหน่อย
คงร่ำรวยมีจิตเมตตาเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ นะได้มีเมตตาสักหน่อยมาช่วย
วันนี้ มาเดินตลาดองค์พระปฐมเจดีย์ให้ดูอีกทีนึงพระปฐมเจดีย์สวยมาก ตลาดนี้รถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาจอด
มันก็หาได้ไม่ใช่ง่ายๆท่านผู้มีบุญ
เลนกลางได้นะ หอยทอด
นะแต่นั้นทำให้มันมีคุณค่า
อส่วน หอยทอดอส่วน
นะ ใช้ให้มันมีประโยชน์สูงสุดนะอย่างเช่นการอุปถัมภ์เด็กนักเรียนมีโอกาสได้เรียนหนังสือ
ร้านใหญ่ นี่คือตลาด โต้รุ่งนะตลาดโต้รุ่งของ
นะท่านก็สงสัยนะว่าทำไม
จังหวัดนครปฐม
เปิดแล้ว
ถูกเรียกว่าตลาดองค์พระปฐมเจดีย์
ศึกษาเด็ก
ร้านค้านะโอ้โหดูร้านค้าก่อน
พ่อแม่มันยากจนนะ
รู้ว่ากล้องเราไม่แจ่มนะ
พ่อแม่บอกว่า
ไม่มันแจ่มอยู่
จะ
มันอยู่ที่
เด็กมาใช้ 2 ปี 2 ปีนี้ไม่ได้ทำงานก็เอามาใช้จนหมดแล้ว
ฟิล์ม
ดูว่าใหญ่ใหญ่
นะ แล้วโรงเรียนก็เปิด
สุดโน่น
จะไปเอาตังค์ที่ไหน ยืมเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ไม่ให้
เดี๋ยวเราเดินสุดแล้วเดินออกแล้วเราไปกินหาร้านกิน
นะของที่จะเอาไปจำนำก็ไม่มีท่านผู้ใจบุญเสร็จแล้วก็เลย ต้องเก็บไว้ก่อนนะเอาไว้เรียนปีหน้า
นักร้องฮะวานิพก
แต่ถ้าช่วยได้นะช่วยให้เด็กเอาคุณพี่อุปถัมภ์
ก็รีวิวตลาดครับแล้วก็มาเดินดูตลาด
1,000 บาท นะ เป็นขั้นที่สองครับหลวงพ่อ
มาเยี่ยมชมตลาด เพื่อนๆมาก็ที่นี่เลย
ปลูกให้อีกคนหนึ่งต้องช่วยเหลือ
องค์ปฐมเจดีย์ตลาดโต้รุ่งครับ
สังคมทั่วไป
ตั้งแต่4 โมง
ไฟไหม้มากเดือดร้อนอะไรก็
ถึง
ขอโมทนาบุญหลวงพ่อ
2 3 4 ทุ่มครับ
หลวงพ่อพ้นโมทนานิดเทวดาเจ้าผม
เกือบเที่ยงคืนหรือเปล่านะประมาณนั้นนะครับ
รับรู้
ตอนนี้ก็หลังโควิดครับคนกล้าออกแล้ว
นะคุณพี่มาจากสมุทรสาคร มีจิตใจสูงส่ง
มีรายการอาหารเยอะเลยฮะ
พาน้องๆมาอีกสองท่าน
นี่ฮะดมสดขนมปังสังขยา
มีเมตตาสูง
ผัดไทยทะเลยวน
ผู้ที่มีบุญมีบารมี มีฐานะมั่นคงร่ำรวย
น่าอร่อยนะ ก็พยายามเอาตลาดมาให้ดูครับทั้งตลาดตอนเช้าและก็ตลาดตอน
มีความเห็นอกเห็นใจนะ เด็กยากจน ได้มามอบทุนการศึกษา 1,000 บาทอุปถัมภ์เด็กหนึ่งคน
เย็นเห็นแล้ว นะฮะ
โดยไม่ต้องร่วมกับใครนะแต่นั้นนะหลวงพ่อ ได้ผมประทานพร
อันนี้
ขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข
นครครกแม่สาดนครครก
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
นครปฐมใช้รถโอ้โหสวยงาม
ขอให้ร่ำรวย ถ้ามีลูกหลาน
ฝั่งท้ายก็ขายของฝาก
กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ ก็ขอเป็นคนเฉลียวฉลาด
นี่ปากหม้อยวนอยู่ฝั่งโน้นนะ
เป็นคนปัญญาดีโตขึ้นขอจบปริญญาสูง
ปากหม้อยวนปังหยา
นะหลวงพ่อได้บอกประทานก่อนนะ
ปังยวนครับขอโทษทีปังยวนอุดร
100 บาทก็ได้20 บาทก็ได้
<laughs> เราเดินลัดเลาะมานี่นะฮะนี่ร้าน
1,000 บาทก็ถือว่า
ขายรองเท้าแล้ว
เด็กหนึ่งคนแต่ถ้า100 บาทนะ เราจะมีซองให้ท่านใส่แล้วท่านก็เขียนว่า100 บาทนะ
เดินได้ไวฮะ
ซอง100 บาท10 คน
เนี่ยเดินได้ครับฝั่งด้านหลังมีหมอดูด้วย
ก็ช่วยได้เด็กหนึ่งคน นะคุณพี่มาอุปถัมภ์อีก 100 บาท
โอ้เราเดินได้ไว นี่ฮะตลาด
ก็ขอบารมีหลวงพ่อได้โปรดประทานพรนะ
โต้รุ่งนะฮะ
ขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข
พ่อค้าแม่ค้ามาจัดวางขายตั้งแต่ 4โมง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวย
4 โมงถึง
รวยแล้วก็ขอรวยยิ่งยิ่งไปอีก
3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มประมาณนั้นคนก็จะเริ่มบางแล้ว
ถ้ามีลูกหลาน กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่
โต้รุ่งก็เกือบนวล
ก็ขอเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนปัญญาด
โอ้โหพระโตองค์พระปฐมเจดีย์นี้สวยจริงๆนะครับ
ี โตขึ้นขอจบปริญญาสูงสูง หลวงพ่อได้ปลดประทานพรนะได้มาอุปถัมภ์เด็กยากจนอีก100 บาทขอโมทนาบุญฉะนั้นมาแล้วนะเป็นโอกาสดีเป็นบุญเป็นบารมีกับทุกท่านนะที่ท่านได้มาแสดงออกถึงน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ รู้ว่าเขายากจน
นี่ฮะตลาดใหญ่
รู้ว่าเขานะลูกของเขาจำเป็นจะต้องเรียนหนังสือท่านก็มาช่วยกันส่งให้เรียนหนังสือได้นี่แหละเป็นประโยชน์มากเป็นกุศลแรง
ดูคนนะแต่ละโต๊ะแน่นนะ แน่นมาก
นะ
อันนี้รังนกนะฮะร้านรังนกเจ้าเก่า
เด็กทุกคน ถ้ามีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วนะอนาคตมันก็ดีนะท่านผู้ใจบุญ
อันนั้นร้านขนมเปี๊ยะ
ฉะนั้น 100บาทมันเรื่องเล็กสำหรับท่านนะ100
เปี๊ยะทั้งร้านเลยฮะ
บาทนะ มีคุณค่าสำหรับคนยากคนจนมันสามารถเรียนหนังสือนะได้1 ปี100 บาทนะ ครับขอโมทนาบุญหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์เทวดาและปกตังปอทุกท่าน
อันนี้อ๋อยทอด อส่วนผัดไทยกุ้งสด
ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข
นายอ้วน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยรวยแล้วก็ขอรวยยิ่งๆไปนะ สาธุคุณพี่ คุณน้องทั้งสองนะอุปถัมภ์อีก200 บาทหลวงพ่อได้หมดประทานพรอย่าเพิ่งใส่ตู้ครับเดี๋ยวแลกให้
โรตีปักใต้ครับ 10 บาท20 บาท
แบงค์20แลกเป็นแบงค์ร้อยให้นะ ก็ขอโมทนาบุญนะมาแล้วโอกาสดีแล้วท่านมาแล้ว นะท่านมาแล้วนะ ท่าน100 บาทมาทางนี้เลยครับนะ
อันนี้ซุ้มบุญ
100 บาทนะ20 บาทใส่ตู้นะก็โมทนาบุญ
ของวัด
ให้เอาไปกินที่บ้าน ครับสาธุบุญรักษา นะมาแล้วโอกาสดีแล้ว20 บาทก็ใส่ตู้
ก็ประมาณนี้ครับนี่คือตลาดโต้รุ่งนะฮะประมาณนี้ฮะ
แล้วก็ลงชื่อลงนาม ท่านผู้มีบุญ
ถือว่าเป็นตลาดโต้รุ่งที่องค์พระปฐมเจดีย์
เด็กบางบ้าน
องค์พระปฐมใหญ่
ไม่ไกลกับวัดและจะทำอย่างไร
ใหญ่มากๆครับ
นี่แหละเป็นปัญหา
ก็จบคลิปแค่นี้ครับ
ขอโมทนาบุญนะ
ให้ดูตลาดโต้รุ่งนะฮะความยิ่งใหญ่ของตลาด
ท่านผู้ใจบุญ คนเราเกิดมา
ดูแล้วไลค์ด้วยนะคร
รวยั
บ
นะมันก็ไม่เดือดร้อน
นี่ฮะคนเยอะมาก
นะมันก็มีปากนะ
นี้กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ฐานะดีเขาก็จะช่วยกันอุปถัมภ์ นะ แต่ท่านผู้มีบุญ นะท่านมาช่วยตรงนี้แต่ว่าท่าน ร่วมให้เด็กมีการศึกษา